กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย อาหารมื้อนี้ที่อร่อยอร่อย บรรยากาศฝนโปรยปรายลงมา ก็ คงไม่ได้ออกไปไหนกันเนาะ นั่งกินข้าวกินข้าวเสร็จก็นั่งเล่นอยู่แถวนี้ครับ ใครกินแล้วก็ออกเดินเล่นได้ ใครยัง กินไม่อิ่มก็กิน กินไปเรื่อยๆครับ เด็กเล็กเด็กน้อยเด็กจิ๋ว ส่วนเหมียวใหญ่ๆ เหมียวใหญ่ๆเขา ไม่กินกัน ไปนั่งไปเล่นตรงไหนกันนะ นั่งเล่นตรงไหนกันน้องเหมียวอันนี้น้องเหมียวเล็กๆกิน แม่นลาย แม่นลายไม่หิวข้าวเลยคะ ไม่กินข้าวกับเด็กๆเลย โอ้มานั่งชมวิวอยู่คนเดียวนะ ครับบางเหมียวก็กินอิ่มแล้วก็ออกไปพักผ่อน ตามอัธยาศัย แค่ที่ยังไม่อิ่มก็กินต่อไป ครับกินข้าวด้วยกันอย่างอร่อยอร่อย สาวพุ่มพวง สาวพุ่มพวงอิ่มแล้วล่ะคะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วมานั่งเล่นอยู่บนหลังคารถเลย ครับ เจ้าเมียวเมียวอยู่นี่ก็มีครับ อยู่นี่ก็มีเล่นตรงนี้ก็มี แม่สีน้ำ สีน้ำน้อย น้อยกินข้าวแล้วเหรอคะ ข้าวแล้วเหรอคะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากความน่ารักของน้องๆเหมียว พุทธสถานวัดโป่งชัยเจ้าห่มลำปางให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน เท่านี้ ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด สาธุอายุวโนสุขังพลัง